ไอ้ สวัสดีครับทุกท่าน
สวัสดีครับ
นี่ กำลังกินข้าวเช้าก่อนไปโรงเรียนทุกท่าน อ่า วันนี้ได้แคร่ใหม่นะฮะที่ไปถ่ายเมื่อวานนะครับ พอเขาทำเสร็จและยกมาให้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ให้เมื่อวาน
นะตอนเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
ก็เลยพากันนั่งกินข้าวฉลงฉลองกันสักหน่อยนั่งเล่นกันตรงนี้ บรรยากาศแบบบ้านๆเรานะครับกินข้าวพี่น้อง ปวดโพอ่ะอิ่มแล้วบ่ลูก อิ่มแล้วเหรอกินเลย กินข้าวทำไงนะ
เอ้ยคือข้าวครับ
เออ งาน เท่ก่อน
เอ้ย
อ่ากินข้าวจ้า
มีน้ำมันเลย
น้ำมันไม่จ้า
น้ำมันขวดหนึ่ง
ตัวยามะ
ฮะ
ตัวยามะ
ที่เรา มันจ้อยเลย ที่ตั้งเถอะ แต่เราอะ
โอ้ มา
และแต่อะไรแบบเงี้ยวมันนี่เนาะ
เออ อะไรไหมพี่ อย่าวะ อย่าวะอย่าวะ
เลยเอาเลยเลยแซ่บ
กินข้าว
เลยเลย บุกนะไม่เดินนักยาง
จ่ายเงิน จ่ายเงินไปเลยตุ้ย
โอ้ ผมนักยางลืมหน่อยนะ
เออ สอบปิตะ มกเขียดหน่อยอาหารเช้าวันนี้
เนี่ย
กินข้าวครับ โอ้โหกะเพราหมกเขียดน้อยหมกเขียดน้อย
หมกสาวน้อย
เบิ่ง
เออนะ สี่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ เผ็ดด้วยเหรอไปล้างปากด้วยมันแสบนะ ยังทำที่เดิมบอกงาน ฮะ
เออ
ทำที่เดิมบ่ ปีหน้าไปเลยบ่ อ๋อโหยาวๆเลยเนาะบัดนี้เนาะ กำหนดการแบบยาวๆเลยเนาะ ปีหน้าเนาะงานชนกัน งานก็กันปีหน้าพุ่นละ
ยาวๆมีงานก็ทำยาว
ยังไม่หิวข้าวบ่
ๆยัง กระโดดขึ้นกระโดดลง ได้แล้วหนึ่งผลงานเพลง
ได้เลย เพเนี่ยนะ
<laughs> กระโดดขึ้นโดดลงให้นมลูกน้อย
ข้าว เตรียมทิปเข่ากระเป๋าคนเลยบ่
เรียบร้อย
ไม่มี มีสิบคะแนนให้ไปเลย
อ่า
สิบเอ็ด
ได้
เบอร์
ไม่เป็นไรเขียนได้แล้ว
อืม
เงินเดือนออกทำตามหน้าที่
ละอืม
<laughs> ซื้อๆ
อืมจ้า
เอาไหมนะซื้อๆ
จ้ามีหน้าที่ทำอย่างเดียวจ้า
<laughs>
เอาไปเลยจ้า คุณเอาไปเลยจ้า
หน้าหน้ายิ้มบานแฉ่งได้รับเงินเดือนแล้ว
อืม
<laughs>
ไม่ใช่เงินเดือน YouTube นะ เงินทำงานอย่าพูดว่าเงินเดือนสิเงินเงินออก
เออเงินเงินเดือนทำงานเงินเดือน YouTube ยังไม่ออก
เงินเดือนเงินเงินออกจบปิดงานปิดจ็อบ แล้วก็รับเงินขึ้นจ็อบใหม่แล้วก็ รอต่อใหม่ จ็อบไหนปิดแล้วก็รับไปก่อน โอ้ย ไปยังไม่หิวข้าวเลย โอเคนี้น่านอนเนาะก็นอนสักหน่อยนึง เออ
เหรอ
เออน่านอนเวนกระเวนมากเลย อยาก หาเวลาหยุดนอนกลางวันสักก่อน แต่ไม่ได้หรอกเดี๋ยวงานมันเร่งอยู่มันแต่ละคนก็เร่งก่อนปีใหม่งานชนกันเพิ่มมาอีกที่หนึ่งก็
ไม่ได้
สนุกดิ
มันสนุกนะงานมาเรื่อยๆ
สนุกดิ งานเรื่อยๆดิ
ตอนนี้ก็รองานผู้หญิงแต่นี่ทางนี้ก็ได้ ตอนนี้ยังมีแต่งานผู้ชายอยู่
อืม
เฮ้ย
พูดเรื่องอะไรนะ
<laughs> ไวปานนั่น
เอ๊ะใครปลุก <laughs> ซ้อมซ้อมซ้อมตื่นนอน
โอ้ยความบัตรความเป็นจริง เสียงรถไถคันไถมาเป็นตับตับ คุณสระผมไหมเหรอ
สะแล้วทำไม
<laughs> เอาคุณไฮไลท์เหรอ <laughs> สีเดียวก็งอกไปเลยอ่ะ
อืม อย่าใช้คำว่างอกไม่สุภาพ
<laughs> ผมไฮไลท์
ไม่สุภาพเลย พูดจาไม่น่ารัก
<laughs>
ใครงอก อายุเพิ่งสิบแปด
อ่ะ
อายุเพิ่งสิบแปด
สิไปอีกรอบนึง
สิบแปดรอบที่สองรอบที่สาม โอเค บรรยากาศเช้าๆครับ ไม่รู้ว่าจะ ทำอะไรดี ถ่ายอะไรให้ทุกท่านได้รับชมนี้ก็ดูบรรยากาศข้าวปลาอาหารยามเช้าแล้วก็ นี่หมกเขียดน้อยนะครับ
เตียงนี่ก็
หมกเขียดน้อย
ฝีมือพ่อนะสุดยอดเลยนี่เวลาเรานั่งตูดตูดไปเนี่ยจะไม่โดนตะปูนะ
น้อยเขียด ล่ะ
พ่อจะตีลึกเข้าไปอีก
อืมแล้วก็กบ
อ่า โอกใช่ เราเนี่ยไม่มีเสี้ยนเลยนี่
คือประมาณว่า เพิ่ง เพิ่งแข็งแรงแล้วก็ตื่นเต้นอยากทำงาน
อืม
อืมเอาทำก็ทำ
ทำตามที่มีกำลังอยู่
เพราะว่า แกอยู่เฉยๆแกก็บอกว่ามันเหมือนแบบ มันมันยิ่งเหนื่อย
ใช่ต้องออกกำลัง
อืมให้ทำโน่นนี่นั่นเออทำก็ทำแต่อันไหนหนักเราก็ว่ากันใช่ไหม
อืม
โอเคโอเคประมาณนี้ฮะทุกท่าน คลิปนี้ ฝากไว้เท่านี้จ้า สวัสดีครับ
เป็นค่ะไหม
บาย
ไม่ค่ะ
เห็นดิหน้ายังกระด้งเลยนะ บานเต็มโทรศัพท์เลย
สวัสดีค่ะ
กินไปครึ่งจอแล้วนี่
ป่านนั่นเลย